990 บาท ที่ 7-Eleven และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
พบกับผมปิยลักษณ์รักประธานพรในรายการลุยข่าวร้อน Running Story ติดตามประเด็นร้อนที่สุดของวัน เรื่องใหญ่เรื่องเดียวตั้งแต่ต้นจนจบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ชาวโรฮิงญาคือใคร ทำไมต้องหนีและไร้แผ่นดิน ไทยและอาเซียนจะหาทางออกกับปัญหานี้อย่างไร มองเรา มองโลก วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่มครึ่งทาง Nation Channel
เปิดหน้าคุย หนังสือจากคนข่าวข้างสนาม Pocket Book จากสำนักพิมพ์ Next Book at NBC
เปิดหน้าคุยบันทึกคนข่าวข้างสนาม รวบรวมบันทึกข่าวจากภาคสนาม และบทสัมภาษณ์บุคคลที่ใส่ใจความเป็นไปของเหตุบ้านการเมือง ที่ให้คนอ่านได้เห็นสิ่งที่คุณผู้ชมไม่เคยได้เห็นจากการรายงานข่าวผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์
เปิดหน้าคุย หนังสือจากคนข่าวข้างสนาม วางจำหน่ายแล้วที่ C1 Book Center และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เตรียมสมองให้คิดเร็วแม่นยำที่ peptinegenius.com
คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้ามีงานดีๆที่ท่านไม่ควรจะพลาดนะครับเพราะว่าภายในงานนี้รวบรวมเอาไว้ทั้งหมดครับทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของจักรยานเรื่องของเบเกอรี่เรื่องของกาแฟเรื่องของไอศครีมเรียกได้ว่าเป็น 5 in 1 เลยนะครับภายในงานนี้มีอะไรรอคุณผู้ชมอยู่บ้างและชื่องานเต็มๆคืออะไรนะครับอยู่กับเราในรายการครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Kavin Intertrade จำกัดคุณกวินกิติบุญญานะครับพี่กวินสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ปีนี้คอนเซปต์งาน 5 in 1 นะคะ
ครับ
ในงานมีอะไรบ้างคะ
ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
คือกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมเป็นงานประจำอยู่แล้วที่เราทำปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
7 นะครับ งานท่องเที่ยวเป็นการจัดเอามารวมเป็นครั้งที่ 6 ทีนี้เราก็อยากจะให้ผู้ที่เข้ามาชมงานได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วก็เพื่อที่ให้มันเกาะกระแสกับเทรนด์ของไลฟ์สไตล์ที่เริ่มเปลี่ยนไปของคนกรุงเทพและปริมณฑลเราก็เลยเพิ่มเป็นครั้งแรกของเมืองไทยคืองานจักรยาน
ค่ะ อื
ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนนี่เปลี่ยนไปยังไงฮะ
ม
คือพฤติกรรมของคนไทยตอนนี้ถ้าเรามองนะกำลังซื้อมี
อืม
ความสุขมี
ค่ะ
กำลังต้องการหาความสุขให้กับตัวเองเพิ่มเติม เทรนด์ของการขี่จักรยานมันเริ่มเห็นมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว
อืม
ถ้าเราสังเกตนะครับ ปัจจุบันถ้าเราขับรถทั้งในเมืองและรอบนอกเมือง เราจะเห็นคนขี่จักรยานกันเป็นกลุ่มๆ
เยอะมาก
แล้วเป็น fixed gear แบบเต็มยศเลย
ค่ะยัง
แล้วไม่ใช่จักรยานแบบทั่วๆไปที่เราเห็น
อ๋อ มีความแตกต่างเหรอคะ
ครับ
ถูกครับ คือถ้าเราพูดถึงจักรยานที่เราพูดถึงเมื่อสัก 10-20 ปีที่แล้ว 2,000 3,000 บาทจักรยานแม่บ้าน
ค่ะ
จักรยานแม่บ้านเออ
ขี่กันในหมู่บ้าน
ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้จะเป็นพวก mountain bike เป็นพวกเสือหมอบ ที่เป็น fixed gear นะครับมันก็เลยทำให้เรามองว่าในเมื่อไลฟ์สไตล์มันเริ่มเปลี่ยน
อืม
และประกอบกับงานท่องเที่ยวกับจักรยานมันไปด้วยกันได้
ครับ
ก็เลยอยากจะทำให้คนที่เข้ามาชมงานมีความรู้สึกว่า เออ ดีนะ มางานเดียว ได้ทำธุรกิจ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
อืม
ข้ามไปหาไลฟ์สไตล์หาความสุขให้กับตัวเองและก็ครอบครัวไปซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวไปซื้อจักรยานไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
อื
อืมก็เลยเป็นที่มารวมมาอยู่ในงานเดียวกันหมดเลยเนี่ยนะ
ม
ถูกครับ
ครับ
ปกติเวลาเราไปดูงานทั่ว ๆ ไป
ครับ
งาน trade ก็คือ trade
ค่ะ
จะไปดูงานแพ็กเกจไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวก็ต้องไปอีกงานหนึ่ง
ใช่ๆ
สองรอบ จะไปดูจักรยานยังไม่เคยมีอ่ะ
ครับ
ผมก็เอามารวมไว้ให้ที่เดียวกัน
ค่ะ
คือเรียกว่า business come leisure
โอ้โฮ
แหมแต่เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเนี่ยความต้องการซับซ้อนนะจะมีจักรยานมาโชว์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มีครับ เพราะว่าจริงๆ ในส่วนของจักรยานเองเนี่ยเราก็มีค่ายต่างๆนะครับทั้งเป็นคนที่ผลิตในประเทศกับผู้นำเข้าจากทั่วโลก
ครับ
ค่ะ
จะเข้ามาร่วมงานกันนะครับ มีสนนจักรยานราคา ตั้งแต่หลักหมื่น
ครับ
ขึ้นไปเป็นหลักแสน
หลักแสน
หลักแสน
โอ้โฮผมไม่ฝาดใช่ไหมครับหลักแสนจริงๆนะพี่กวินนะ
จริงๆครับ
กี่แสนคะเนี่ย
เท่าที่เราลองเช็คดูนะครับ
ค่ะ
เราจะมีการโชว์ในส่วนที่เราเรียกว่าจักรยานที่แพงที่สุด 5 คัน
ค่ะ
ตัวท็อป
อืม
800,000 บาท
800,000
800,000 บาท
โอ้โฮพ่อคุณเอาไปซื้อ
เฉียดล้านเลยนะคะ
รถยนต์ 1 คัน
<chuckles>
<laughs> ถ้าเป็น eco car ก็ได้
นั่นน่ะสิ คะ
2 คัน
นั่นน่ะสิคะมีความแตกต่างจักรยานทั่วไปยังไงคะ
แบรนด์ครับ
อื
<laughs> กับเทคโนโลยีของตัวจักรยาน
ม แล้วคนไทยเนี่ยยอมจ่ายไหมคะ
ซื้อครับ ซื้อครับ
ซื้อ
ซื้อครับ เพราะว่าเท่าที่ลองเช็คกับ
ค่ะ
importer ที่นำเข้ามา บอกคนไทยซื้อแต่บางคนไม่ต้องการเปิดเผยตัว
อืมเพราะว่ากลัวแม่บ้านจับได้อย่างงี้หรือเปล่า
อืม
อ๋อ
คะ
<laughs>
ไม่ได้ครับ บางคนไม่ใช่มีคันเดียวด้วย เหมือนกับผมยกตัวอ้ย่างคอลเลกชันนาฬิกาอย่างเงี้ย
โอ ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าคันเนี้ยขับที่ไหน
ครับ
ขับในเมืองคันนี้ไปปีนเขา
อื ม
เขาก็จะมีแก๊งชมรมเงินของเขา weekend ก็จะมีการจับ grouping ไปปั่น เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนทั้งสมาคม
อืม
และก็ชมรมเกี่ยวกับเรื่องจักรยานสุขภาพ
ค่ะ
ที่จะเป็นคนจัดทริป organize trip หรือผู้นำเข้าจะเป็นคนที่จัดเรื่องราวเหล่านี้
ค่ะอันนี้เป็นไฮไลต์อีกหนึ่งใน
อืม
เป็นของเล่นใหม่
5งาน ค่ะแล้วส่วนตัวงานอื่นๆล่ะคะมีไฮไลต์อะไรบ้าง
งานอื่นๆ ในส่วนของกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม ปีนี้ทีเด็ดเยอะนะครับคือ
ครับ
1 สินค้าเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
เราขยายพื้นที่จัดงานในส่วนของกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม เพราะ demand โตขึ้นตลอด คนไทยกาแฟไม่ต้องพูดถึงเพราะเราคุยกันมาแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
เบเกอรี่โตขึ้นเยอะเพราะ homemade baker
อืม
อืม
แบรนด์ที่ทำตามบ้าน ไม่ได้มีหน้าร้าน ตรงนี้โตขึ้นเยอะมาก เพราะเราดูจากซัพพลายเออร์ที่เข้ามากัน
ค่ะ
ในส่วนของไอศครีมก็เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนต้องไปกินตามห้าง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ซื้อเครื่องแล้วไปทำกินที่บ้าน
โอ
อืม้
ซื้อเครื่องแล้วไปทำอยู่ในร้านกาแฟ
ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้เห็นมีเครื่องกาแฟแคปซูลที่ได้รับความนิยมด้วย
เทรนด์ใหม่เทรนด์ใหม่
ค่ะ
ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งคือที่เรียกว่าฉันไม่อยากได้บาริสต้า
อืม
ฉันไม่จำเป็นต้องเป็นบาริสต้าฉันก็ซื้อเครื่องมาเสร็จซื้อแคปซูลมาจับเสร็จอยากได้รสไหนเดี๋ยวมันมีให้หมดเพราะว่าตัวแคปซูลเนี่ยมันก็จะมีตัวรสให้เลือกเลยว่าต้องการประมาณไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ในงานก็มีด้วยเหมือนกัน
ในงานก็มีด้วยเหมือนกัน
ทั้งเครื่องทำกาแฟเครื่องทำไอศกรีมเครื่องทำเบเกอรี่นี่มีหมดเลย
เบเกอรี่แล้วโปรโมชั่นในงานเนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ส่วนลดสูงสุดถึง 50%
ค่ะ
ครับ
รับ turn เครื่องเก่า
อื
อืม
ม
คือถ้าใครมีเครื่องเก่า
อันนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการ
ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันมีตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปถึง 500,000 บาทในตัวเรื่องของเครื่องทำกาแฟ
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นผ่อน 0% ผ่านบัตรเครดิตอีก
อื
โอ้โฮอันนี้ผมชอบมาก
ม
เพราะว่าจริงๆงานนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการรวมตัวแล้วก็มันเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ต้องบอกว่าคนชมรายการ
<chuckles>
Nation Channel แล้วมาจากเหนือสุดใต้สุดนี่เยอะมาก
เหรอคะ
ครับ
เขาบอกถามว่ามาจากไหนบอกอ๋อนี่แหละครับชมรายการ Nation Channel เนี่ย
อ๋อทุกคนก็อยากจะทำมาหากินด้วยตัวเองด้วยนะแล้วก็อยากจะทำด้วยตัวเองด้วย
อืม ค่ะ
ใช่
สำหรับ
เพราะฉะนั้นปี
ใช่
สินค้าเหล่านี้
นี้ก็เรียนเชิญเหมือนเช่นเคยนะคะ ว่ามีไฮไลท์เยอะด้วย
ครับ
เอ๊ะแต่ว่านอกจากตัวทำเครื่องที่สามารถทำเป็นสำเร็จรูปออกมาได้เนี่ยนะครับแฟรนไชส์ที่เขาขายโดยตรงมีไหมพี่กวิน
มีครับก็จะมีในอีกส่วนหนึ่งคือคนที่ขายระบบสำเร็จรูปนะครับที่อยากจะไม่อยากจะไปเริ่มต้นลองผิดลองถูกก็ไปซื้อระบบเองผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในส่วนของ
อืม
ชาวดอย
ครับ
คอฟแมน
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าในส่วนของ94 Coffee
อืม
นะครับ Billion Coffee เหล่า
ค่ะ
ดังๆทั้งนั้น
นี้ก็จะมีในส่วนลักษณะของแบรนด์สำเร็จรูปที่เข้ามานำเสนออยู่ในงานด้วยเหมือนกัน
อืมก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกตามแต่งบประมาณของท่านที่มีอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งท่องเที่ยว
ท่อง
ท่องเที่ยว
มีอะไรรออยู่ครับ
เที่ยว
เราบอกว่ามาเดินในงานเสร็จเรียบร้อยข้ามมาหาความสุขละ
ค่ะ
อยากจะวางแผนเที่ยวซัมเมอร์แล้วก็มีโรงแรมรีสอร์ทที่เข้ามาร่วมกับบริษัททัวร์ที่เข้ามาร่วมกันทั้งหมดเนี่ยกว่า200บูธ
200
ครับ
นะครับกว่า 200 บูธ
บูธนะคะทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ทั่วประเทศเลยคือเหนือใต้ออกตกทั้งทะเลและภูเขาอยู่ที่ว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ
อืม
อย่างไรบ้าง แพ็กเกจโปรโมชั่นที่เริ่มขึ้นสำหรับห้องพักเองเนี่ยก็ถูกมากครับ890 บาท
โอ
อ้ืม
890 บาท แล้วปีนี้สงกรานต์หยุดยาวด้วยนะคะ
ใช่5วัน
5 วัน
ประกาศออกมาแล้วยังไม่นับหัวท้ายที่พนักงานจะหยุดกันเองอีกหรือ
ครับ หยุดเพิ่มอีก
หยุดยาวพักร้อน
ข้าราชการหยุดเพิ่มอีกคือเรียกว่า1อาทิตย์นี่ไม่หายไปไหนเลย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นกรุงเทพคงร้างแน่ๆถ้าดูจากลักษณะแล้วก็สำหรับใครที่มองหาอยากจะไป
อืม
เที่ยวต่างจังหวัดต้องการหารถเช่านะครับก็มีราคาเริ่มต้นชิวๆครับ590เอง
ค่ะ โอ
ขับรถเองนี่ก็สนุกไปอีกแบบนะ
้
แล้ว590 บาทโอ้โหไม่ต้อง
ทั้งวันใช่ไหมครับ
ทั้งวัน1วัน 590 บาท
อ๋อ
ค่ะ
ถูกมากถูกมาก
นี่คือราคาเริ่มต้นนะครับหรือ สนใจอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
ก็มีเหมือนกันนะคะ
สมมุติ มีครับ
อืม
ไปจีนกุ้ยหลิน
ค่ะ
14,000
โอ้ ถูกมาก 14,000
<laughs> นะ
พอๆกับเที่ยวในประเทศ
อย่าไปเกาหลี อย่าไปเกาหลี
อืม
ค่ะ
เท่าไหร่ครับ 18,000 19,000 นะครับอย่าไปญี่ปุ่นก็มีโปรโมชั่นพิเศษ
ค่ะ
ครับ
ที่มีจัดเตรียมไว้ให้ในงานอยู่เยอะเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของที่เราอยากจะสร้างกิจกรรมสร้างกระแส ทำให้คนมาแล้วมีความรู้สึกว่าได้เพลิดเพลินนะครับก็จัดประมูล
ประมูลอะไรครับ
แพ็กเกจห้องพัก
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ครับสร้างสีสันครับ
ค่ะ
มาร่วมสนุกกัน
มีประมูลทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
ค่ะ
นะครับเราก็จะทำเพื่อจะเป็นการทำให้คนที่เข้ามาชมงานมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นอยากจะไปโรงแรมเนี้ยนะราคาเท่าไหร่ก็บอกอ่ะเริ่มที่199
อืม
บาท
อืม
อืม
นะครับใครสนใจอยากจะไปร่วมประมูลเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานก็ยินดีแล้วก็เรียนเชิญ
ค่ะ
แหมถ้าเริ่มต้นถูกขนาดนี้ผมสู้ขาดใจเลย
ต้องไปทุกวันนะคุณ
<laughs> ยกป้ายกระหน่ำแน่
ครับซึ่ง
ค่ะ
เออ
เราก็มองว่าอย่างปีที่แล้ว 4 วันที่เราทำงานเรามี visitor นะครับของ 4 งานที่มาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะ
ประมาณสัก 140,000 กว่า
อืม
นะครับเฉพาะกาแฟเนี่ยปีที่แล้วมาประมาณ
ค่ะแล้วปีนี้
40,000 แล้วก็ท่องเที่ยวอีกประมาณ 100,000นะครับแต่ปีนี้เราคาดว่าเมื่อรวมจักรยานกับกระแส เศรษฐกิจขาขึ้น
ค่ะ
คนเริ่มมีความมั่นใจเราก็คิดว่ารวมกันทั้งหมดเนี่ยรอบนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 160,000 คน
อืม
อืม
แต่ที่สำคัญคือถ้าใครอยากทำธุรกิจผมอยากเรียนว่ากาแฟเบเกอรี่ไอศครีมเป็นสุดยอดฮิตเทรนด์
ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นไม่ยาก เพราะภายในงานเนี่ยเขาเตรียมแพ็กเกจโปรโมชั่นไว้ให้มากมาย
ครับ
นะครับลองเข้าไปดูครับ อย่างเช่นสมมุติอย่างเงี้ยกาแฟที่บอก
ค่ะ
อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่แคปซูล
อืม
ไปดูเครื่องหัวเดียว
ค่ะ
2 หัวหรือ 3 หัว สุดแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไร และเขาก็มีการจัดโปรโมชั่นเป็นชุด
อืม
แบบชุดเปิดร้านนะ
อืม
หนึ่งเซตนี้เปิดร้านได้เลย
ค่ะ
โอ้โฮ
ราคาเท่านี้บาท
สะดวกสบาย
ครับ
แล้วก็จะมีการสอนวิธีการในเรื่องของการที่จะทำ run อย่างไรประมาณไหนบ้าง
ค่ะ
ครับ
ส่วนกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่ผมมองแล้ว หลายอย่างที่น่าสนใจ การแข่งขันบาริสต้า
ค่ะ
อืม
ตอนนี้บาริสต้าคนไทยเก่งขึ้นเยอะ หลังจากที่เราจัดปีนี้จะเป็นปีที่ 6 เราส่งคือเราคัดผู้ชนะ และเอาไปแข่งเมืองนอก
ค่ะ
ไปแข่งโลก
ครับ
อืม
ชิงแชมป์โลกเลย อันดับของเราไต่ขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ระดับโลกแล้วนะบาริสต้าบ้านเรา
เหมือนกับถ้าเรามองดูจากล่าสุดที่เราเห็นข่าวเชฟไทยไปแข่งเมืองนอก
ครับ
เราชนะกลับมา นั่นคือเทรนด์ของคนไทยที่กำลังแสดงฝีมือมา
อืมๆ
อันถัดมาเรามีเวทีสำหรับให้คนที่สนใจอยากทำเบเกอรี่ หรือคนทำเบเกอรี่อยู่แล้ว
ครับ
มาแข่งขัน
อืม
มาประลองฝีมือมาแต่งหน้าเค้ก
นี่เป็นทีวีแชมเปี้ยนหรือเปล่าครับเนี่ย
นั่นคือเวทีไงครับ
<laughs>
ค่ะ
คือเพื่อให้คนที่มีอาชีพอยากจะมาประลองฝีมือ
เออ
กับอีกอันหนึ่งผมเชื่อว่าต้องไม่พลาดแน่เลย นี่ผมมี 16 เมนู
ค่ะ
ที่เราจะมีการทำเวิร์กช็อปไลฟ์ ถ่ายทอดสด
อืม
นะครับเชฟชาวต่างชาติและคนไทยจะขึ้นมาสอน
อืม
คอร์สแบบนี้ปกติถ้าไปเรียนนะ 30,000 บาท
โอ้โฮ16 เมนูเนี่ยนะ
อืม
16 เมนู
ครับ
แต่นี่คือฟรี
อืมๆ
คือขั้นตอนเนี้ย
วันไหนคะ
ทั้ง 4 วันเลย
โอ้
วันละ 2 รอบ วันละ2รอบก็จะมีการสอนเทคนิคในวิธีการทำเบเกอรี่
ค่ะ
อืม
ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งออกมาเสร็จ
ครับ
ว่าทำอย่างไรดูกันกล้องวงจรปิดเห็นกันจะจะ
ค่ะ
ยังไม่พอแจกสูตรให้อีก
โอ้โฮเอากลับไปทำเองที่บ้านได้แน่นอน
โอ้โฮ
ถูกคือกลับเองเอาไปทำที่บ้านหรือว่าจะเอาไปทำอาชีพ
ได้หมด
อืมๆครับ
ได้หมด
ค่ะ
ครับ
นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์รวมทั้งในเรื่องของการทำอาหารอย่างเช่นอย่างเงี้ยมีอันหนึ่งที่ผมดูว่าอยากเล่าให้ฟัง Japanese style hamburger with cheese
อืม
เป็นแฮมเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นมีชีสด้วย
ญี่ปุ่น มีชีสด้วย
อาอันนี้ก็สอนทำเหมือนกัน
สอนทำเหมือนกัน
สอนทำเหมือนกัน
ที่พี่
ก็จะเป็นอาหาร
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นทั้งเบเกอรี่กับอาหาร
โอ้
ที่จะเอาเข้ามาผสมกัน
อืมๆ
วัตถุประสงค์อย่างที่เราเรียนนะครับคือเราต้องการ educate ทำยังไงให้คนมาในงานไม่ใช่มาซื้อ
ครับ ครับ
มาหาความรู้
ค่ะ
หาความรู้เสร็จอยากจะซื้ออุปกรณ์กลับเอาไปทำก็มาเลือกช็อป ราคาถูก
ครับ ทั้งหมดที่คุณกวินพูดถึงมาเนี่ยก็รวมอยู่ในงาน 5 in 1 เนี่ยจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับ ครับงานจะเริ่มวันวาเลนไทน์
14 กุมภาพันธ์เลยเหรอ
อืม
14 กุมภาพันธ์วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ที่
ครับ
17 นะครับตั้งแต่
ค่ะ
อืม
เช้า 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับที่ Impact เมืองทองธานีห3และ 4 ครับ
ค่ะ
ครับแหมพลาดไม่ได้นะฮะสัปดาห์หน้าแล้วคุณผู้ชมครับ
พลาดไม่ได้
14-17 กุมภาพันธ์นะครับกับงาน 5 in 1 วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับกรรมการผู้จัดการจาก Kavin Intertrade คุณกวินกิตติบุญญาขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะช่วงนี้เรา3คนและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ